สบายดีเด้อพี่น้องจ้าสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแป๊บสวันเด้อ <laughs> สบายดียามมื้อแลงเนาะ หลายคนก็คิดฮอดเฮือนเฮ็ดแม่นบ่เดี๋ยวมื้อนี้สวรรค์สิพาไปเบิ่งเฮ็ดเนาะบ่ได้ออกมา หลายมื้อแล้วออกมาแต่ก็บ่ได้โฮด
ได้หาธงเจ้านี่
มื้อเช้านี่ออกได้หาธงไม่รุนว่า
สร้างเฮ็ดบ่ถือใจโว้ย
เดี๋ยว <coughs> สิให้เบิ่งเนาะ
สร้างเฮ็ดดำและเฮ็ดขาวจะแม่นบ่มัก มันบ่
ปลูกไปหรือจะนำมันก็เบิดแม่
ว่าเขามันเป็นกันมาเขาตลาดเนาะ
แนะนำหมวกพี่น้อง
พอแล้ว
นำขมวกสิเอาไปให้งัวเนาะนี่ไงคุณพ่อ
งัวกับมัก
พ่อเราสิไปให้งัวเรา สิเดี๋ยวอ้วนๆ มีแต่ใบไม้ปลิว
มันมันเหลื่อมในงัวกินน้ำหมวก มึงให้คนมัน คนมันเหลื่อม
ขออภัย กำลังข้ามพี่น้องนี่ไงกิจกรรม
ตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้องเกี่ยวเป็ดไก่ขึ้นใส่เอาเอา
ประจำวันของเถียงเฮาก็สิแบบนี้แหล้วเนาะ พูดว่าแต่ปงลงแซวๆเขา
ซุปมันบ่ได้กินได้ซุปหมูหะ
ข้ามมา <laughs> ห้องบ่แบ่งให้มันพอ
คูณนี่นะมักเบิดมักเบิด
มักแต่ว่ามันบ่พอกันโอ้ แต่ว่ามันบ่ามือกินให้มันบ่ได้กินแบบนี้โคโตดอก
แม่น ล้างมือกับบ่มีล้างมือกับมา
มันเปลี่ยนกันกินนะ
เชื่อเชื่อเชื่อ
เบิดแป๊บเดียว
เชื่อ เชื่อเชื่อ เชื่อ
ผู้
เชื่อเชื่อ
เป็ดไก่ เดี๋ยวหาเกลือเป็ดเกลือไก่ก่อนพี่น้อง
เชื่อ เชื่อเชื่อ
หมากอันนี้มันง่วมันกินได้พอ
นั่นนะ
หมวกหิมพานต์
ว้ายบ่เรือแล้วมันหอม
มันกินเองมันหมดแล้ว
มันยืดมามันก็กลับกลับไปเลย มันหอม
เพอส่วนนี้ง่วมันบ่มีแนวกินเนาะ
แม่ หัวซะแล้วมันยืดกินเองมัน
ถ้ามันกินเองมันกินเบิดตัว พูดแล้วไปอยู่อันนั้นมันพูดแล้ว นี่
คุยมันไปเถอะ
ไล่งัวเขาคอกพี่น้องเอ้ยสิให้เบิ่งไก่สิฮอดขึ้นเฮือนงานอำมาลาเบิ่งเนี่ยเขาจะมาหมายบ่อนขายเครื่องไว้เนี่ย ป๊าด ยาวคักปะโท เห็นบ่นี่ ไม้จากบ่อนมาพ่อนี่ค่ะ นี่ ตั้งแต่นี่พี่น้องสังเกตเบิ่งคักๆผู้ คือไม้ปลาล่ำปลาลือแท่นี้ไม้เพื่อหมู่น้ำบ่ ไม้ตั้งแต่พี่ไปหอดพุ่นพี่น้องผู้ เขาเจ้ามาไอ้บอนคายเครื่องไว้แล้วเนาะ คือเป็นตางานใหญ่แท้ฮะนี่ เป็นตาซีบอนคายเครื่องเต็มอยู่ พูนอีกบอนหนึ่งเบิ้งสะพานที่พาไปเบิ้ง ข้างสวนทางเขาขอกงัว ปู้สบุนกำลังไล่งัวมาทางน่ะ คอกลูกคอกคอกคอก หุยหุยหุย เด้ ก็ใส่เสือกฟางคือกันหั่นแหละเนาะแดงจึ้งครึ่งอยู่พี่ ตัดหัวสบุนก่อนบาทหนึ่ง ไปแม่กระแดกขยันบ่ทัน นี่เด้ ผู้ ไปจนหอดอันนี้นะจนหอดเหงาโกมักหมี่เลยพี่น้องผู้บนงัวมา เดนางอมรา มันยาทอนบ่ขับ ขอกขอกป้าดอันนี้คือมีแต่งัวหน่อยทั้งนั้นเลย บักหลายหนึ่งเพาะสองสี่หกโตพุ้ยเจ็ด แปดเก้าโตพูนะป้อย บุแมน สิบเลยงัวหน่อยแล้วพี่น้องผู้อยู่พูดกับสี่ เอียงลูกมันนะป้าให้เขาทางนี้บอสบุญ เอา ผู้ อู้ มีแต่งัวสบุนหลายกว่าหมู เพราะว่าเราเลี้ยงมีแต่เลี้ยงตลอดบ่ได้ค่อยได้ขายเนาะ แม่น นอกจากว่าสวอนสิขายแล้วก็ ซื้อนั่นซื้อนี่ไปให้เราเนาะ เนาะ ซื้อค้ำบ่ไว้ให้แบบนี้หรือว่าซื้อให้ซื้อหน้าซื้อเป็นดินบ่ซื้อแบบว่าสิ่งของที่มันมีค่าแล้วก็ สามารถนับเป็นเงินได้ในมือหนาหั้นนะพี่น้องเนาะ อืม นี่คืองัวเฮา งัวเขา เงินเห็ด <laughs> no ชิโน่ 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 หูหูนี่ อืมอืมอืม <laughs> เอ็นนี่ ไม่ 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 พูด เดี๋ยวจังหน่อยสิไปหาโฮสเทสพี่น้องเนาะเนาะ เดี๋ยวสิตักน้ำไปโฮสเทสก่อน หลายคนก็คิดฮอดเฮือนเฮ็ดเนาะเพราะว่าบ่ได้พามาเบิ่งเฮือนเฮ็ดจะโดนแล้ว พามาเนี่ยแต่ตอนตอนช่วงใหม่ๆเนาะ หลังๆก็บ่ค่อยเห็น <laughs> โอ้เป็ดไก่กำลังสนละวนพี่น้องหิวข้าวหิวน้ำ เอาบ่เนี่ย
อืม
คนอ่ะ เขาสิใส่หาบเอาเด้เพราะว่าใส่อย่างเขาบ่ถึง วันนี้แหละสาวันสิหาบน้ำให้เบิ่ง <laughs> เอามันคือจุ่มเข้ากันวะพ่อ เอาตัวได้ไปก่อนเนี่ย
เออนั่นแล้ว
ตัวหน่อยนี่
อืม
โอ้ยพอเรื่องหามน้ำหรือเปล่า <laughs> หนักด้วยนี่นะ สมัยก่อนนะหามน้ำที่ว่าบ่ โคตรหนักเลย เป็นตาบ้าใครอึ้งลึงแท้ โอ้ยลืมโอ้ได้ค่ะนะ โอ้
ฮอดเฮือนเฮ็ดเลยพี่น้อง
นักแค่นั้นบอกไก่ ป้าเฮ็ดกำลังออกงามเลยทุกคนดูสิ อีพ่ออีแม่งามคัก เขาลืมโอมาได้ฮะ ผูนพี่น้อง
มึงใช่ไหม
ว้าวเดี๋ยวสิพาใส่ๆบางก่อน นี่ผู้ใดที่คิดหอนเฮือนเห็ดแม่รุ่นนั้น ออกกำลังงามเลย นี่ เพราะว่าสองสามมื้อนี่มันอากาศร้อนอบอ้าวเนาะอาจสิได้ใจเฮ็ด แต่ว่าบางโตก็กำลังบ่ออกเอ้ย <laughs> บ่ บ่ตำนาตะลังบางก้อนก็ยังบ่ออกก็มีเนาะ ที่อีเมลเราก็เก็บไปมื้อเช้านี่ก็เลยบ่ทันได้โผล่ขึ้นมา มันใหญ่สุดได้ซ้ำนี่บ่หึบานแพร่แว่อยู่เนาะ
เป็นมันเป็นพันมัน
อืม อาจสิเป็นพันบ่อนั่นเนาะ
พันบ่ใหญ่พี่น้อง
เนี่ย เดี๋ยวต่อไปเราก็จะหดนะทุกคน ยังอยู่เด้อ <laughs> บ่ได้กดออก โอ้โหหดเสาเถียงเรียงเลยนะเนาะ
แม่น
มืดอยู่พอ
อืม
มืดบ่ <laughs> เห็นเท่าหรือเห็นเห็ดนี่ พอได้แยงเนาะ ปลูกแบบว่า พอได้อยู่ได้กินแล้วก็พ่อบ่ให้ครอบครัวเจ้าของขาดเคินเนาะ ค่อยๆเติมไปทีละอย่างคันแม่นอย่างกับทีละก้าวอะไรพี่น้อง ศีรษะแน่แต่ก็ บ่เป็นหยังเนาะ อู้เสร็จแล้วหนึ่งข้างจะมันถั่วหรือบ่ มันไหลลงมาหอดอยู่บ่ผล
เราก็ไปแล้วเราจะเอามาเห็ดจากๆไปทางหน้ามันเนาะเออ
นั่นนี่
เบอร์เห็ดจากไปเลย
นั่นนี่
เห็ดไว้ๆอย่างนี้เอามือโฮงทั้งหลุมมันนะ
<laughs>
เออมันจะบ่เข้าปากมัน
ดูฝั่งนี้บ้างสิอันนี้คือหัวรุดหมดเลย
แม่ตัวแก่ดอกอ่ะ
แก่แฮง
เพิ่นอยากลองมันเพิ่นเขาว่ามันตีนมันยาว
อ๋อ เห็ดไปได้เลย โอ้ย เจ็บเอวนะเนี่ย นั่นนี่บ่
อืม
มันซึมทันอยู่บ่นะ
อืม
สองขางก็พอดีเมื่อคืนคือสิได้หลายถุงอยู่
แม่กำลังเอาอันนั้นพี่น้อง
พอมีอะไรในเฮือนในซานเจ้าของกับพ่อปานนั่นแหละเนาะเฮาก็สิบ่กินว่านะ กินแน่แต่ช่วงยังใหม่ๆ ช่วงนี้บ่ค่อยกินเลย เหลียวแล้วพี่น้องจ้า นี่ ฝั่งนี้ก็ออกหลายคือกันเด้ มื้ออื่นเช้าพอดีเก็บเนาะมื้ออื่นเช้าคือสิได้หลายถุงแน่ มื้อเช้านี้ได้หาถุงแต่ก่อนอีแม่ขายเป็นโลซุมื้อนี้บ่ได้ขายเป็นโลแล้วเนาะเฮ็ดเป็นถุงละยี่สิบบาทยี่สิบบาทอะ มันขายง่ายกว่ากันเพราะว่ายี่สิบบาทก็ได้บักหลายหนึง นี่ ซื้อไปแล้วก็แกงเลยพร้อมแกง พร้อมเก็บพี่น้อง โอ้โห เบิ่งทั้งสองข้าง อย่างงามเลยเนาะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ้าเงินเฮ็ดที่ไผคิดฮอดนะพามาเบิ่งละเด้อมื้อนี้เนาะ หลังจากนี้ก็สิไปโฮดสวนต่อพี่น้อง นี่ ไปเบิ่งว่าสวนผักแม่รุ่นนะยังมีหยังแหน่แล้วก็สิเกลือไก่ก่อนอย่างสิไปเนาะ กุ๊ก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  จักไปใส่เบิดเด้อแต่น่ะ คือจะเอาไก่บักหลายเรือเท่านี้พี่น้องช่วงลมๆนะมันก็ ตายเบิดเนาะ เพราะมันบ่มีขน อันนี้คือชีวิตประจำวัน ของแต่ละวันนะที่เห็ดที่เป็นแบบนี้แหละพี่น้องเนาะ กุ๊กกุ๊กกุ๊กแม่นบ่พอตัวสีแดงๆแล่นมาผู้ มาแต่เทียงปารีพุ่นน่ะ ผู้มาเบิดแหละของไผ ผู้มันมาในเหล้าเหรอ
ของเขา
อ๋อ ปุ้ยแต่ว่าเป็ดเดี๋ยวต้องแยกไปกินต่างหากเลยฮะเนาะเดี๋ยวเอิญมันก็ไปเองอันนี้มาเก็บน้ำไก่ก่อน เหลือเท่านี้เหรอ
มันไปเฮือนครับผม
นี่ไก่ <laughs> เหลือแต่ตัวน้อยๆ
รุ่นอ๋อไก่นะเนาะ หนึ่งสองสาม
ผู้เบาดาวเทียมนอนนาเลี้ยงไก่หับได้บ่ผู้สาวหรือว่าสิเอาคนรวยมักมี
ไก่บ่โคบตัว
<laughs> ห้องบ่ได้ <laughs> เบิดเท่านี้
ก็ไปนอนเฮือนเขาน่ะแปดโต
นอนเฮือนไผ
แล้วมันไปกินเฮือนเขาคนค่ำมันจะมาไก่รุ่นนี้ซ้ำนี่แล้วนี่
เฮาเกลือซะผด คันเฮาเกลือไว้มันมาอยู่ซะ
บ่ค่ำผมมันจะมามันเคยไปกินอยู่บ่
แบบนี้ต้องจับมาแล้ว
แม่นไปพักเหล้าเขาบ่ทันไปเอามันทันออก
อืม
เหล้าเขาบ่ต้อง แม่นึง
อืมฮึ ไป
ไก่สี่ห้าสิบตะกี้นะป๊าถูตายจนเบิด
ไก่สี่หาสิบตัวพี่น้องเอ้ยเรือเท่านี้เป็นตะเงิด
เลือด มันหนาวหว่างมันช่วงมันหนาวหั่นเด้
ลมบางกีแหละส่วนมีแต่อากาศเปลี่ยนแปลง
มันหนาวหนาวตลอดแล้วไก่น้อยมันตายอยู่นี่
ผู้ ถ้าสิเป็นคอกงัวอันนั้นของคุณแม่วอนอันนี้ของเฮา ไปไปสวนผักก่อนเด้อ กระแพ
ผักยังอ่อน
นี่ มาพอลุงเรินที่สวนด้วยทุกคนเห็นบ่เราอันเมนูเรากินง่ายแห้งเดี๋ยวเรามาเก็บผักสิไปสุป
ใบพี่น้องเก็บผักยำแรง
<laughs> ผักบง
กินแน่ให้กระต่ายน้ำ
เอาเลี้ยงกระต่ายถึงบันได
แต่ดนแล้วล่ะ
เอาตอนเท้าไปนะมีแล้วสะ
อืม
เออ
ในของให้
เอามาแต่แสงโบเห็นเดี๋ยวมื้อหน้าสิพาเบิ่งกระต่ายลุงเลิน
กระต่ายอีอันใหม่มันบ่เกลือแล้วมามันจ้อยบ่ได้กินหยัง
เอามาแต่บ้านไหนลุง
ลูกอีท่อนนี่มันเอามา
เออ
มาเล่นแล้วพอบ่เกลือมันแล้วมันจ้อย
เออแล้วจะเอาขึ้นมาเลี้ยง
อีต้นมันเอาขึ้นมา
โห
เอาแต่ปั้นเขาให้มันกิน
เป็นคนเลี้ยงกระต่ายนำพี่น้อง
เลี้ยงไปเบิด เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียก็เลี้ยง
<laughs> พันหัวอ่อยๆ
จักไผเลี้ยงไผ
<laughs> อำมาลาเอิ่นเจ้าอยู่ค่ะ
ไปกินหยัง
จาก เขากับบ่ฮู้ไปกินหยัง
เจ้าว่ามันเสียเงินบ่จังเนาะ
อืมไปเบิ่งดูเธอเราหาเงิน <laughs> หรือว่าเราอยากเอิ่นไปอีหยังกับบ่ฮู้ อืมไปหาโฮดผักก่อนค่ะ นี่ อันนี้คือผักกาใหม่ผักหอมป้อม เนาะ ผักกาดพุ่น ไม่รุนโฮดเจินเถินอยู่ พอเรามาแต่สวรรค์ไรงัวเขาไปผูกกับพ่อ ต้นมะขามโพดเอาไว้เฮ็ดแนวบ่แม่
ว่าเฮ็ดงาน
<laughs> คิดว่าเอาไว้เฮ็ดแนวบ่แม่นเอาไว้เฮ็ดงานเฮือนอำมาลา
บักแดงว่าไอ้ อันมันสิเอาผักมาให้มันผักงามงาม
ไผ
บักแดงบักมืองาน
แดงไม่เท่าหน่วยบ่ อ๋อ
เฮ็ดเนื้อกระปอกกระปุ้นนะ
นี่ เอามาขายแม่นบ่
เออ
<laughs> บอกแล้วเอามาให้
มันสิไปส่งฮอดปากช่องมันก็ยัง
<laughs> นี่ อันนี้คือผักตังสายขึ้นช่าย
บ่ต้องไปซื้อบักช่อง
งามแฮง
มันบอกว่าบ่ไปซื้อปากช่องกะยะปากช่องเขาก็ไปส่งมันว่า
ก็บอกเขาว่า
แม่นเอาในบ้านง่ายกว่า
แล้วบอกคนนี่แล้วว่า
เออก็บอกคนเฮานี่ละว่าบ่ต้องไปซื้อพุ่น
นี่ แม่ผักบัวของแกเบิดบ่
ผักนั่นสิเอาจักโลมันมัน
มันออกดอกแล้วมันหอมนะ
เอา
สบายดีพี่น้อง
ยังผู้ไปเอาไหม
นี่มักทวนกำลังอะนะ
เอาไหมแม่นบ่เห็น <laughs> น้ำมันไปหมดแล้ว
บ้านนี่นะ
หึ
น้ำก็บ่อยากแห้ง
น้ำหนองสิเบิด
มื้อเดียวแล้วก็เหี่ยวปลูกมะทั่วกาเฮ็ดได้ได้คนมันดูคุดนานเนาะปลูกแม่มันชนะ
<laughs> ดูลือ
เฮ็ดข้างเองค่ะเก็บกินโลดให้ได้น่ะหมากมันตั้งขึ้นโลด
เป็นมักถั่วพุ่มแล้วพี่น้อง จ้า นี่ กำลังเป็นหมากเนาะ
มีผักอีหยังแน่
อันนี้คือสวนวัยรุ่น
ผักหอมบ่เอาหลายก็ได้เพราะว่าเฮาหลายผักหอมนะพี่ หอมเทิมเฮาก็หลาย
สะระแหน่ก็หลาย
โอ้
ผักหอมป้อมก็หลาย
ของปลารวยมาโฮมกันนะกะขางัวหาโตกับโบใส่โบเบิด
ได้สิไปขาหอดผุนเด็กเถอะ
เออก็ว่าพื้นหอมหลาย
กับบ่ซื้อก็ดีแล้วประหยัดงบเข้าไปนำ
เด้ผักกาดเฮานี่ก็งามอีก
ก็สิได้ซื้อแต่แนวบ่มีอย่างเช่นมักนาวบ่เนาะ
บักนาวก็ซื้อใกล้ๆเฮือนปลาร้านนี่บ่อึดชาวบาทเต็มทุกอย่างหู
มันหัดบ่หอมนั่นติแบบนี้
โอ้ยเดี๋ยวไปทะเยอทะยาน
มักเล่นก็มีแล้วเนาะบ่ต้องซื้อ
บ่อึดนี่รุ่นน้อยรุ่นใหญ่มีเบิด
มักเล่นเต็มสวน
บักพริกดิบก็มีบ่อึด
ใกล้สิฮอดมื้องานแล้วพี่น้องมื้อนี้วันที่สิบเก้าแล้วยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนาะเหลืออีกห้ามื้อ
หัวมันเท่ากับมีบักอื้อกะกองคืนบักข้าวโพดก็ย่างผู้ยืนทับลาบอยู่พู
ไล่มึง
แม่น จ่อเข้ามาเรื่อยๆแล้วก็กำลังเมียนเฮือนเมียนซ่านต้นเข้าไปเนาะ มักอื้อในสวนก็มีสัมเพาะเห็ดหวานเนาะ
เออ เอาส่งไว้เอาเอาอิหยังบัดนี้
มันทับอืม
ยายรวยนะกาเตรียมสิขึ้นห้างจักคนมีเงินคล่องพวงมาลัยจักเท่าไหร่
โอ้ ได้ยินแต่อ้ายเพิ่นมาเว้า <laughs> น้อง ว่าปลารวยก็สิเตรียมขึ้นอาหารว่าซั่น แต่เก่าอยู่แต่อาหารอยู่ลุ่มแต่เพิ่นสิขึ้นอาหารอยู่เทิงได้บัดนี่
เครื่องเวที
ป้าเตอเพราะแนวว่างานเพิ่นเป็นเจ้าภาพเด้
คนทำนี่นะ
เพิ่นเลยจะขึ้นเทิงเวทีพี่น้องเบอร์ท้าเบิ่งมื้องานว่าไผสิเป็นจังใดเนาะ
โตเขาว่า
ผักหอมป้อมแล้วก็อันผักเทียมก็ยังปลูกใหม่อยู่นะคะ
ห่วยกินบ่ทันมันออกเงาะก็มาปลูก
ผักบัวผักเทียมก็ยังมาปลูกใหม่อยู่เนาะเพราะมื้อก่อนน่ะแพทก็เคยเห็นแล้วว่าสวรรค์กู้ไปแล้ว เนาะ
ปลูกไปเรื่อยๆมันจะได้กินเรื่อยๆน้ำบดปลาแล้วก็ขุดบาดนี้
ปลูกไปจนกว่าสิลงนา เบิดรุ่นใดก็ปลูกต่อ นะ นี่
ฝนก็สิบ่ตกบ่เพื่อบ่ได้นองเนาะ
ผักชีนำ แต่เก่านะฝนตกเลยเดือนนี้นะแต่ว่าเดือนนี้ฝนปีนี้ฝนบ่ตกเลย
แน่พักสังขารเห็นบ่คันหมดบะมื้อแล้วตายแต่แช่อยู่
มันเหี่ยวเพราะมันแดดแห้งโพดแล้วมันก็ขึ้นมาอีก เนาะ สวนก็ยังหลายอย่างอยู่นี่ ฮัลโหลพี่น้องจ๋าอยากให้ล่ำให้ฟังบ่สิจบแล้ว <laughs> บ่ล่ำดอกอีเมลใช่ <laughs> มาฮอดนี้ก็สิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้สำหรับครอบครัวเฮาเด้อเนาะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบใจทุกๆคำแนะนำและก็ทุกๆคนติดตามเนาะพี่น้องจ้าลาแล้วสบายดีเด้อ
สบายดีพี่น้อง
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะพบกัน อี พี หน้า
น่ะค่ำเลยได้ว่าสิเกาะไอ้ตังนะ